อ่าเราก็มาถึงแล้วนะครับโอ้โหวิวบรรยากาศสวยมาก ริมแม่น้ำ ขนของลงก่อน
อยากเล่นน้ำ <laughs> ทั้งคุณสิเล่นน้ำอ่ะ
ขนของลงก่อน
อู้ ถ้ามีเต็นท์ซื้อเต็นท์ไว้เด้อที่หลังนั่นแล้วก็มาตักการที่นี่
มีเต้นทิมไปตอนนั้น ไปกลางแล้วทิม
โอ้ประแดงเลยกู
ขาดบ่ได้อีหลีเนาะปลาแดกนี่ไปใส่มาใส่กับปลาแดกนี่นี่
อ๋อผมมักเสื้อเต้น มันมีของผมมันเสือเอ๊ะเสือมีเสือพวก
ผ้าห่มหยัดมาสามผืนอยู่
เอาแล้วหม้องหันเป็นที่พักบ่นอ
แวะไปเพื่อซื้อของผมมาเลยซื้อเสือมาแล้ว
ฮะ
ถ้าบ่มีเต็นท์ก็มันบ่พอกันสิไปพักหม้องหัน
เต้นผมมักเรื่องเต้น
รีสอร์ท
ค่ะข้างกัน
ตอนเขาไปลพบุรีเขายังไม่นอนน้ำหมูเพื่อนเนาะ เขายังนอนเลย
สรุปว่าเขาที่ดังไฟอยู่ไสนี่อยู่พี่บ่อยู่พุ่นไปพุ่นเลย มันฮ้อนด้วยน่ะ
หมดแล้วทำไมหมดแล้ว
พูน
ตอนนี้แล้วเขาสิลงไปบ่ได้เขาก็เฮ็ดกินอยู่นี่ก่อนเนาะ
โล่งๆ
อาบน้ำกันนะอาจารย์
มีไฟบ่ล่ะนี่เอามองไกลๆไฟ
ไปต้นไม้นะ
อืม
แต่ว่านอนต้องนอนฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มีปลั๊กไฟ
ฮะ
ต้องนอนฝั่งนี้
อ๋อต้องนอนฝั่งนี้ใช่ไหม
ปลั๊กไฟเราก็บ่มีบ่
นี่แหละแต่มีไฟแล้วมันต้องมีเรื่องปลั๊กไฟ
อ๋อนี่ดู นี่เหรอ เอามุมนี้เหรอ
รอถ่านนะ
นี่บ่าวยอดกำลังจะดังไฟ
ถ่านมีแล้วถ่านมีแล้ว
อันนี้โอ้โห
แต่ก็มีแต่เขาไปเอาอยู่ในรถ
ปลานิล
เอาเอาอะไรอาจารย์เอาถ่าน
เอาถ่านไง
เดี๋ยวไม่ลงมาใช่ไหม
ไก่เป็ดโอ้เป็ดนะครับ
ครับนะ
มาย่างนะครับ กินกันแซ่บๆนะครับมื้อนี้อุ้ย
ก็
โอ้น้ำเก๊กฮวยนะครับสุดยอดอีหลี
ถือว่าจะเป็น ครั้งแรกนะครับนะที่ประยอดได้มีโอกาสมานะก็เพื่อนๆชวนมาก็คือหลายรอบเลยแหละแต่ประยอดเที่ยวนับตลอด
เอานี่ใส่ให้นี่
เอาแจ๊บแจ๊บมาเร็ว
สวัสดีครับผมวันนี้มาถึงแล้วครับทุกคน อันนี้เราสั่งเป็ดมาสอง สองสอง สองกล่องนะครับสองตัวครับ พันกว่าบาทครับแล้วก็มีปลานิล วันนี้บาต้นจะทำลาบ ลาบเป็ด หรือว่าเลือดแปลงเป็ดเนาะ วันนี้บาต้นจะทำ
เลือดแป้งเนาะเลือดแป้ง
เลือดแปลง เลือดแปลงแล้วก็จะย่างด้วยครับวันนี้
ทางลาวเฮาแซ่บๆ
เตรียมอยู่หน้าที่ประยอดก็อยู่ตรงหน้าเตาตรงนี้เลยครับหน้าที่ประยอดอยู่ตรงนี้เลย เป็นหน้าที่ย่าง
ต้นจะทำเลือดแปลงเป็ดกินวันนี้
อู้เก๊กฮวยคือหลายแท้
ปลา ปลาเผาหรือว่าเผาปลา
เอา ไปมาวิ่งทางนี้มาวิ่งทางนี้ครับ มา เราจะเข้า
ถอยถอย
ลาบเป็ดนะครับ โอ้โหเยี่ยงกับแปลงเป็ดเนาะ
ตัวนี้ย่างเพื่อนย่างบ่ไง
ไหน
ย่างเป็ดบ่
เออย่างไปก่อน
ย่างปลานิ่นบ่นี่ เฮ้ยจานยอด ไหนก็ต้องเห็ดเดียว
ไปมุนมุนหน้ากล้องค่อยน่ะ
ไปก่อนจะทอด
แป้งเป็ดที่เราจะทำไม่เยอะนะเรากิน
โอ้ดังไฟแล้วครับ
จานเนาะ
บรรยากาศดีๆนะครับผม
ก็คือเป็นบรรยากาศบ้านๆ
แคมปิ้งกันนะครับวันนี้นะครับ ค่าเข้าคนละร้อยสามสิบบาท ค่าเต็นท์เต็นท์เล็กๆครับสามสิบบาทเอ่อร้อยหนึ่งครับเต็นท์ โหบรรยากาศ นี่เดินลงไปเล่นน้ำได้สบายนะครับ ไม่ต้องห่วง ติดริมน้ำ
กันถ้าว่างเราไปล้างผักให้ดูนะ ห้องน้ำ
บรรยากาศดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ นานๆทีได้มาพักผ่อนร่วมกันเนาะ
ธรรมชาติก็ได้ล้างที่นี่ก็ได้ ล้างเอาบรรยากาศ
อู้อันนี้มันยังไงอาจารย์
ทั้งแตกปะ
ลาเป็ดบ่
มันเป็นเป็น คอนเทนต์ในการที่มาแบบนี้ผมจะเอาถ่ายทุกช็อตเลยก่อนเลย
ทั้งแตก
ไอ้ต้นไม่เอารถกลมไปทางแล้ว เอาเปมาทีนี้
ถ้าดังไปไม่ติดก็บ้านบ่ยอดเนี่ยคือ
ไม่กินกันแต่อาจารย์ลักลักกินหรือเปล่า
เขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยไม่ได้เมียนะก็ได้
แปลงเลือดเป็ดแซ่บๆมื้อนี้
อืม
โอ้โห
เผอิญบ่ยอด
อาจารย์ กินกันได้หรือเปล่า
เตาแก๊ส
อะไรนะ
ได้เมียไปแล้วด้วย หา มันก็จะไม่ได้อันสอง
ไผกางเต็นท์เป็นในบัดนี้
มาประเทศไทยอยู่ประเทศไทยไม่จำเป็นเพราะ
<laughs> บ่เคยกางเต็นท์
ถ้าอยู่สปปลาวเนี่ย
ยังไม่ยังครับ
จะ ถ่านนี่ก็คือคุณมีเงินนะถึงจะได้ใช้ถ่าน
เดี๋ยวป้ามาเปิดไฟเดี๋ยวป้า
บ้านบ่ยอดอ่ะปกติก็คือใช้ฟืนใช้ไม้ใช้ไม้อะไร
อันนี้น้ำเล่นได้นะป่ะ
แม่แม่น้ำอะไรครับป้าเนี่ย
แม่น้ำแควใหญ่ค่ะ
อ๋อแม่น้ำแควใหญ่
อ๋อแม่น้ำแควใหญ่
น้ำกำลังขึ้นค่ะตอนนี้
อันนี้ขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่
น้ำไม่ลึกนะตรงเต็นท์ฟังฟัง
ถ้ามันจะเข้ามาข้างใน
อ๋อ
ป้าตกปลาได้ไหมป้า
น้ำมาจากไหนมีขึ้นมีลงด้วยอ่ะ
น้ำเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ
อ๋
อ๋อ
เขื่อนท่าทุ่งนา
อ
น้ำเขื่อนศรีนครินทร์
โอ้ครับผม
ถ้าเขาปล่อยมาก็จะขึ้นแต่ถ้าเช้าปิดก็จะลง
โอ้
อันนี้ป้าถ้าถ้ามีเบ็ดตกปลาได้ไหม
ได้
โอ
ตอน้นี้กำลังดีน้ำกำลังขึ้นปลาจะมีแต่ถ้าน้ำขึ้นเยอะแล้วมันก็มี
อืม ป้ามีเบ็ดเช่าไหมอ่ะ
ตกมาดอกเลย
ป้ามีเบ็ดเช่าไหม
ไม่มี
เราต้องเอาแหมาแล้วมา
อ๋อ
ตกเป็นหมดจานเลย
มารอบหน้า
เราไม่
กางเต็นท์ยังไม่เป็นเลย
<laughs> กางเต็นท์ยังไม่เป็นเลย
ไม่งั้นไม่งั้นป้าซื้อมาให้เช่าเยอะแยะแล้วป้า
เออ ครับผม
โอ้ช่วงนี้คนเขาชอบกางเต็นท์ป้า
ไปใส่กับขาดบ่ได้เนาะปลาแดกนี่ครับทั่วประเทศ
ปลาแดกนี่ไปในคานไม่ได้นะทุกคนคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ในปลาแดกนะ
อืม
แต่เมื่อการเป็นในร้านเนี่ย
อร่อยเพราะปลาแดก
มา
เมื่อการเป็นในร้านเนี่ย
มามา
โอ้หนาวไหมครับตอนเย็นเนี่ย เราบ่ได้ยิน อากาศคือสิดีดอก หายัง
หาเศษนี่แหละ ไม่ไม่
เศษอิหยังเจ้าดังไฟบ่ติดบ่
ไม่
ป้ามีเตาอีกไหมป้ามีเตาให้เช่าไหมครับเตาถ่าน ไปไปหามาอีกจานหนึ่งจานอีกอันหนึ่งจาน
อยู่ไส เตาอยู่โคนไผ่ อืมมีเตาให้ด้วย โอ้ทางหุ่นกลางเต็นท์เหรอ กลางเป็นบ่เนาะ <laughs>
บ่ได้ ถือรองเท้าบ่ได้ถือเกือบอีแกะมาซ้ำทาง
อิหยังเกาะ
บ่ได้ถือเกือบอีแกะมาซ้ำนะ
เห็นไหมจานเตาน่ะ เอาชามใส่เลยสองอันเลย
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เด็กย่างก็มีอันหนึ่งย่างเป็ดอันหนึ่งย่างปลานะ
ตอน อาหารเสร็จนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขอทำ แนวกินก่อนจะพอกันไหมนะครับ
เราต้นพาให้พี่น้องดูบรรยากาศก่อน
คลิปต่อไป สวัสดีครับ
นี่ครับทุกคน